เนี่ยครับวันนี้จะมาปลูกเฟิร์นกระเช้าสีดาสายม่านนะครับ นี่ครับมีสองหัว พวกนี้ก็ยังยังดีอยู่นะครับนี่กำลังจะแตก ถ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดทิ้งไปได้นะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็ถ้าได้มาอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมัน เหมือนมันช้ำๆเน่าๆแล้วครับ ต้องรดน้ำให้น้อยนะครับพวกเนี้ย ครับ เนี่ยครับวิธีปลูกก็หาตะข่ายนะครับ มาใส่ เนี่ยมัดนะครับ แล้วก็ใส่ มะพร้าวสับนะมะพร้าวนี่แช่น้ำก่อนนะครับสักคืนสองคืนนะครับ ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ ทำไว้ แล้วก็เอาหัวกระเช้าสีดามา นี่ครับ อันไหนที่มันเน่าไปแล้วก็ตัดทิ้งไปนะครับ แล้วเราก็ ตรงหัวเนี่ยครับเราก็ เนี่ยครับ พิษมอสนะครับ ใส่สักหน่อย แช่น้ำก่อนก็ได้ครับ แต่นี่ผมเห็นว่าหัวมันแฉะๆครับก็เลยไม่ใส่ ว่าอีกสักสองสามวันจะลด ค่อยรดน้ำนะครับ ก็ แล้วก็เอา เนี่ยครับ ใส่ไปอย่างนี้ แล้วก็มัดให้แน่นนะครับ นี่ครับเราก็ มัดให้แน่น แล้วก็รดน้ำนี่ก็สัก สามสี่วันครั้งครับไม่ต้องรดบ่อย พอไม่ต้องแน่นมากนะครับเดี๋ยวจะช้ำ แล้วก็ไปแขวนในร่มหันทางนี้ออกทางตะวันออกนะครับ เพราะว่าแดดเช้าได้แดดเช้าดีกว่าแดดบ่ายนี่บางทีมันแรงไป แต่ถ้าไม่มีก็ ทางที่เราวางนะครับก็ก็ได้ครับแต่พรางแสงหน่อย อย่าให้โดนตรงๆครับแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครมีเอ็นก็ดีหน่อยครับเอ็นก็จะทำให้ดูสวยกว่านี้ นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ นะครับในหนึ่งขวดแล้ว เดี๋ยวก็ไปแขวน นี่ครับและอีกต้นหนึ่ง อีกต้นนี้คือสภาพแย่หน่อยนะครับ นี่อย่างนี้เดี๋ยวผมว่า ต้อง ฉีดยากันรานะครับดูครับ ใบ ช้ำแล้วมีจุดๆเงี้ยครับน่าจะรานะครับ ก็เดี๋ยว แล้วก็ช้ำอย่างเงี้ยอย่านะครับแต่ถ้ารดน้ำมากจะช้ำอย่างเงี้ยครับ นี่ได้มามันช้ำอย่างนี้แหละ ต้องคอยๆเลี้ยงแต่ตรงนี้มันยังพอได้อยู่ ตาบัตรมันเนี่ยครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับตอนนี้อาจจะตายได้นะครับ ก็ต้องรดน้ำให้น้อยกว่านี้นะครับ นะครับแล้วก็เอา นี่ครับ ปีทมอส สเตตมอสครับใส่ไป มีขุยมะพร้าวก็ใส่ได้นะครับ แต่เราต้องรดน้ำให้น้อยหน่อย เนี่ยครับแล้วก็ เอา ที่เราทำไว้ ใส่เข้าไป แล้วเดี๋ยวมัดให้แน่นนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับเสร็จแล้วก็มัดเลย แล้วก็ไปแขวนอย่างที่ว่านะครับเอาทางทิศตะวันออกนะครับ แต่ก็น้ำไม่ต้องรดทุกวันนะครับรดทุกวันเน่า สักสามสี่วันห้าวันก็ยังได้เลยครับ ผมก็สามวันมั่งครับสามวันสี่วัน ดู ถ้ามะพร้าวมันแห้งก็ค่อยรด ฝนตกนี่ ไม่รดเลยครับหลายวันไปเลย ที่ฝนตกทั้งคืนอะไรเงี้ยครับ เราก็เว้นการรดไปเลย สี่ห้าวันไปเลย ถ้ามันบางทีมันตกซ้ำอีกเงี้ยมันจะทำให้เน่าได้เน่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ นี่ครับเรียบร้อย แค่นี้ครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับปลูกเสร็จก็ยาเร่งรากนะครับแล้วก็ยากันรานะครับ ฉีดไปเลยให้ทั่ว นะครับ เพราะว่ามัน ได้มาใหม่มันมีรามีอะไรเราไม่รู้ นะครับแค่นี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตดูเรื่อยๆครับ ครับสายม่านครับปลูกมายี่สิบเอ็ดวันแล้วนะครับก็เริ่มแตกกาบมาแล้วเนี่ย อันนี้นะครับแล้วก็มีชายมา แต่ชายนี่ผมไปโดนมันหักไปหน่อยนะครับไม่รู้จะเป็นไรเปล่า ครับอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งก็ นี่ครับ มีนี่ครับ มีชายมาแล้ว เราจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ ครับกระเช้าสีดา สายม่านนะครับ ตัวนี้ปลูกมา ยี่สิบสอง วันครับ แตกกาบใบมาแล้วครับนี่ครับ ส่วนอีกต้นนะครับ อีกต้นเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ อีกต้นนึงครับ ก็แตกชายมาแล้วครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็ รดน้ำไม่ต้องเยอะนะครับ สามสี่ วันทีก็ได้ครับ ดูว่ารอมันแห้งแล้วก็ ค่อยรดน้ำหน้าฝนนี่แทบไม่ต้องรดเลยครับ นี่ครับ กระเช้าสีดา สายม่านนะครับ ปลูกมาหนึ่งเดือนยี่สิบเอ็ดวันนะครับต้นนี้ ก็แตกชายมาแล้วครับเนี่ย นี่อีกอันหนึ่งนะครับ ส่วนอีกต้นนะครับ ที่มันโตมๆตายนะครับ มันจะเหมือนแตกมาหน่อยแล้วก็พอดีช่วงมรสุมเข้านะครับ ก็ฝนตกเจ็ด เจ็ดแปดวันติดนะครับ ก็ เน่าตายไปเลยครับ พวกนี้ ต้องเอาเข้าร่มนะ ถ้าฝนตกเยอะๆบ่อยๆนะครับ ส่วนอีกต้นนึงครับ ก็ตายครับที่แตกยอดมาหน่อย ชายมาหน่อยๆครับ เพราะว่าฝนตกครับมรสุมเข้าก็ มีฝนตก เจ็ดแปด วันนะครับ ติดต่อกันเลย แล้วก็ไม่ได้เอาเข้าร่มนะครับ ก็เลย เน่าไปแล้วครับ ตัวนี้ถ้าเกิด ปลูกใหม่ก็น่าจะ บังมีหลังคาบังก็ดีนะครับ จะได้ควบคุมน้ำได้นะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับเนี่ยช่วงนี้ที่บ้านผมนะครับ ช่วงมรสุมเข้านะครับ ก็ฝนตก เจ็ดแปด วันติดนะครับ ก็เลย ไม่รดน้ำเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่า ฝนจะตกอีกเมื่อไหร่นะครับ ก็ถ้าไม่เหี่ยวไม่รดนะครับ ตอนนี้ของผมนะ เพราะมีตัวหนึ่ง ฝนตกติดต่อกันครับ เจ็ดแปด วันเนี่ยครับ ก็ทำให้เน่าไปเลยครับ ก็ทางที่ดีก็ ไม่ต้องรดน้ำนะครับหน้าฝนนะครับ ถ้าไม่เหี่ยวก็ไม่ต้องรดนะครับ นะครับ ตัวนี้กระเช้าสีดา สายม่านนะครับ ตัวนี้ปลูกมาสองเดือนกับหกวันนะครับ ชายก็เริ่มยาวแล้วนะครับ และมีชายอีกอันนะครับเนี่ย สองอันนะครับ ตัวนี้คือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะ ผม ไม่รดน้ำเลยนะครับ ฝนไม่ตกก็วันมา ก็ไม่รดนะครับ ถ้าไม่เหี่ยวผมไม่รดเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ฝนจะตกอีกเมื่อไหร่นะครับ ก็เลยปล่อยให้มันแห้งไปเลย มีโอกาสแห้งให้มันแห้งนะครับ ถ้ามันไม่เหี่ยวไม่อะไรก็ไม่ต้องรดนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ ใครชอบปลูกเฟิร์นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ครับต้นนี้กระเช้าสีดาสายผ้าม่านนะครับตัวนี้ปลูกมาสามเดือนกับสามวันแล้วนะครับนี่ครับ ก็เริ่มแตกชายใหม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับมีสองสามอัน นะครับตัวนี้ก็คือเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับก็ รดน้ำสักอาทิตย์ละครั้งนะครับผมนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับ ถ้ามันเหี่ยวหรือมันแห้งจัดก็ พิจารณาดูถ้ากาบไม่เหี่ยวไม่อะไรก็ไม่รดนะครับ นะครับแล้วผมจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าการเจริญเติบโตของมันเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับกระเช้าสีดาสายผ้าม่านครับตัวนี้ปลูกมาสี่เดือนกับเก้าวันนะครับ นะครับ ก็เวลารดน้ำก็รอให้ชายนี่เหี่ยวๆหน่อยๆนะครับก็เริ่มรด นะครับประมาณ สี่ห้า วันนะครับช่วงนี้หน้าหนาวก็จะเหี่ยวไวหน่อย ตัวนี้ก็จะแตกชายมาใหม่อีกอันนะครับเนี่ย เล็กๆเนี่ยครับ นะครับแล้วจะไปอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับชายผ้าสีดาครับนี่ครับเหี่ยวประมาณเนี้ยครับ ก็ ดูจับแล้วนิ่มๆนะครับเนี่ย นี่ครับ ดูเขียวๆหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยว รดน้ำนะครับพรุ่งนี้เราจะถ่ายให้ดูอีกทีว่า จะเต่งขึ้นมายังไงนะครับใบจะแข็งขึ้นมายังไงนี่ก็จะดูนุ่มๆเลยนะครับ อย่างนี้ก็รดน้ำได้แล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับ เนี่ยครับพอเสร็จแล้วก็รดน้ำเลยครับ นี่นะครับรดน้ำ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ดูพรุ่งนี้นะครับใบนี้เห็นไหมครับ เขียวๆนะครับ เนี่ยห่อๆเนี่ยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ที่จริงจะให้ให้เหี่ยวกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ผมว่าประมาณตลดตลดหน่อยผมก็เริ่มลดแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับ รดน้ำไป มันก็อีกวันนึงนะครับจะแข็งยังไงครับ วันแรกเหี่ยวๆนะครับแข็งแล้ว เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ก็ไม่ต้องกลัวมันตายนะครับ พวกนี้ก็ทนอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ก็รอให้มันตลดสลดหน่อยแล้วก็รดน้ำนะครับไม่ต้องรดทุกวันนะครับ ถ้ารดทุกวันอาจจะทำให้ เขาเน่าได้นะครับ ครับ แค่นี้ครับ นี่ครับ ต้นนี้คือกระเช้าสีดาสายผ้าม่านนะครับ ปลูกมาหกเดือนกับหนึ่งวันนะครับ นะครับ แตกสายมาหลายอันแล้วครับหนึ่ง สองสามสี่แล้วครับ แล้วก็จะมีแตกใหม่อีกอันนะครับตรงเนี้ย ไม่แน่ว่าจะเป็นกาบหรือเปล่านะครับ ยังไงเดี๋ยวจะ จะอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่าเป็นไงนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับ ตัวนี้กระเช้าสีดาสายผ้าม่านนะครับ ตัวนี้ปลูกมาเจ็ดเดือนกับหนึ่งวันนะครับ ตัวนี้มีแต่ชายนะครับ นี่ก็แตกชายมีอีกแล้ว ยังไม่มีกาบเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เริ่มผมจะให้ดูนะครับ นี่ก็เริ่มเหี่ยวนะครับ เนี่ยเหี่ยวแล้ว ประมาณนี้ครับ เหี่ยวอย่างเงี้ยลดได้แล้วนะครับ เราไม่ต้องลดตลอดสัก ตัวนี้อาจจะ สามสี่วันห้าวันอะไรแล้วแต่ครับ เพราะแล้วแต่หัวนะครับ ถ้าหัวใหญ่ก็จะนานไปอีกเป็นเดือนก็ได้ ตัวนี้ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ผมจะลดประมาณ สามสี่วันลดทีนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้ามันเหี่ยวแล้วประมาณเนี้ยผมก็ลด แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายดูที ถ้าลดแล้วพรุ่งนี้จะ เนี่ยจะเต่งตึงขึ้นเลยครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว จะอัปเดตดูเรื่อยๆครับ นี่ครับ สายผ้าม่านที่ รดน้ำไว้เมื่อวานเนี่ยครับ ก็ดู ใบก็เต่งตึงขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับ เรารอเหี่ยวแล้วค่อยรดนะครับ อย่ารดบ่อยเดี๋ยวจะเน่านะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เฟิร์นไทยผ้าสีดาสายผ้าม่านนะครับ ตัวนี้ปลูกมาสิบเอ็ดเดือนกับยี่สิบสองวันนะครับ นี่ก็ตัวนี้ยังไม่ออกกาบเลยนะครับ ออกแต่ชายมาอย่างเดียวเลย เยอะมากนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกอันแล้วครับ นี่นะครับ ยังไม่ออกกาบเลยนะครับ ก็รดน้ำก็ไม่เหี่ยวก็ไม่ลดนะครับ ประมาณ จะจะลดบ่อยครับถ้าลดบ่อยก็จะเน่าตายนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ปลูกอย่างที่เคยบอกนะครับ พยายามนี่พยายามให้หันไปทาง ทิศตะวันออกนะครับ คือแดดได้แดดเช้าก็ดีครับตัวเนี้ย ถ้าแดดบ่ายแล้วก็มันจะแรงไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ